สยามเจโชว์จัดงาน Japan Festival เกิดขึ้นจากความร่วมมือครั้งสำคัญของสำนักงานจัดการทรัพย์สิน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยศาสตราจารย์ ดรวิเลศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สายการบินไทยแอร์เอเชีย โดยนายทัศพลแบเลเวล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์และประธานกรรมการบริหารสายการบินไทยแอร์เอเชีย และนายสมชาย ชีวสุทธานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทแมทชิ่งโกลบอลจำกัด ที่จะเนรมิตสยามสแควร์ให้เป็นแดนอาทิตย์อุทัยเพื่อให้คนไทยได้ดื่มด่ำเสน่ห์ของญี่ปุ่นท่ามกลางแลนด์มาร์คสำคัญของ Japan แบบจัดเต็มค่ะ ต้อนรับเดือนแห่งเทศกาลในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ
ก็ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่วันนี้มาในงานนี้ อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ เป็นตัวอย่างอันหนึ่งก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอธิการนะครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
นะครับ PMCU ทางจุฬาที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกับทาง Matching Global พอดีคุณโจแอร์เอเชียวันนี้ติดภารกิจต้องต้องออกไปก่อนนะครับ ก็ก็ขอบคุณมากสื่อมวลชนที่มาก็วันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับที่ที่ทำให้เห็นว่าในงานที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับยังไงผมเรียนเชิญก่อนเลยนะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายนนี้ แล้วก็ หนึ่ง ธันวาคมนี้จะพบกับน้องๆนะครับเต็มเวทีนะครับในงานสยามเจโชว์ สองพันยี่สิบสี่ ครับไฮไลท์ที่เกิดขึ้น สาม วันก็จะประกอบด้วยดนตรีนะครับ music แล้วก็แฟชั่นโชว์นะครับแล้วก็ art and toy นะครับที่จะเกิดขึ้นรวมทั้งอาหารการกินไฮไลท์ของเรานะครับมีมนุษย์ลากรถนะครับจากญี่ปุ่นบินตรงมาเลยนะครับที่จะมาถึงที่ประเทศไทยเรานะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายที่จะเกิดขึ้นในงาน Japan Expo ในครั้งนี้ครับผมศิลปินไทยและศิลปินญี่ปุ่นก็ประมาณ สามร้อย ชีวิตนะครับใน สาม วันเวที สาม เวทีของเราจะเป็น J Stage Show Stage แล้วก็ Nippon Stage เต็มอัดแน่นเลยฮะไม่มีช่วงพักเลยนะครับแล้วก็มีแฟชั่นโชว์นะครับที่จะเดินบน street fashion จริงๆ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน ก็ปิดถนนตรงนี้ถนนเส้นนี้ประมาณกี่
ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบเลยครับ
เป็นเมตร ก็ประมาณ หกร้อยหกร้อยเมตรนะฮะท่านอธิการ
ครับครับ ครับ
หกร้อย เมตรนะครับจะปิดถนนทั้งหมด หกร้อย เมตรตรงนี้ครับ
ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าวันนี้เป็นเหมือนอ่าเป็น test นะคะสำหรับวันที่จะเกิดขึ้นจริง ๆ วันนี้ก็ทุกคนจะได้เห็นแล้วว่าเออก็มีพวกเรามาร่วมงาน แล้วก็วันจริง ๆ ก็คือหนูก็ไปวันที่หนึ่งธันวาคมด้วยค่ะ ไปเดินแฟชั่นโชว์ที่กุ้ง จริง ๆ ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ารู้เลยว่างานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะจัดใหญ่มากๆ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนสยามให้เป็นญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะอลังการแน่นอน ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันแล้วก็สัมผัสบรรยากาศ
ครับก็สำหรับวันแถลงข่าวก็ยังเห็นได้ว่าเพื่อนๆในวงการมากันเยอะมาก แล้วก็เวทีขนาดนี่แค่เวทีวันเปิดแถลงข่าวนะครับ ถ้าเกิดเวทีวันงานจริงเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหน แล้วก็บรรยากาศในงานน่ะน่าสนใจมากๆเพราะว่าผมเองอ่ะเป็นคนที่ชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วในงานวันนั้นก็คือจะเปลี่ยนสยามเป็นญี่ปุ่นเลยคือผมแบบตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เราเองก็อยากกินอาหารญี่ปุ่นด้วยในงานก็มีอาหารด้วย แล้วก็ผมเองอ่ะเป็นโอตาคุผมก็อยากจะเอ้ยเราก็อยากไปดูว่าตรงไหนมันมี art toy อนิเมะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่ ชอบวัฒนธรรมวัฒนธรรมความเป็นญี่ปุ่นเนี่ย ผมว่าต้องมาห้ามพลาดแน่นอน แล้วก็คนไทยก็ลองมาลองมาดูเพราะว่าความเป็นญี่ปุ่นอ่ะมันมีเสน่ห์มากๆ เราอยากให้มาครับ ลองมากันนะครับ รู้สึกว่าแค่ชื่อยังไงมันก็ใหญ่อะครับผม แล้วผมว่างานจริงๆอ่ะจะต้องยิ่งใหญ่มากกว่าชื่อแน่นอน ลองมากันดูครับ จะบอกว่าโชว์วันนั้นคือ full show กว่านี้ เพราะว่าวันนี้มีแค่เพลงเดียว แต่วันนั้นเราก็จะมี full show เลยมีประมาณ เจ็ดถึงแปด เพลงแปดว่ะ เจ็ดถึงแปด เพลงครับ
เต็มโชว์ครับ
เต็มโชว์เลย
เต็มโชว์ full show
เออจะว่าไปแล้วงานที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ วันนี้เราเป็น J-Show ก็จริง แต่ นะสิ่งที่เราจัดงานวัตถุประสงค์จริงคือเราอยากให้พื้นที่นะครับ เป็นที่แห่งความสนุกความสุขของเยาวชน วันนี้นะครับสยามสแควร์ไม่ใช่พื้นที่ค้าขายนะครับเท่านั้นแต่เป็นพื้นที่ที่ทำให้เยาวชนของไทยเนี่ยได้มีการแสดงออกนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ ถนนเส้นนี้ถนนสยามสแควร์เปิดขึ้นนะครับเป็นถนนที่เต็มไปด้วยความสุขความสนุกของเยาวชน และวันนี้นะครับงานที่เกิดขึ้นคือการสร้างเสริมประสบการณ์ของเยาวชนให้มาแสดงออกแล้วมีความคิดสร้างสรรค์เหมือนน้องๆเหล่านี้เลยครับนะมีความสามารถทางด้านร้องเพลงนะครับมีความสามารถทางด้านการเต้นและทั้งหมดเนี่ยครับนี่คือการสนับสนุนเยาวชนไทยของชาตินะครับเราไม่ได้เลียนแบบวัฒนธรรมไทยแต่เราสร้างตามแบบฉบับของตัวเองที่เป็นไทยแล้วก็ผสมผสานกับความเป็นญี่ปุ่นด้วยครับครับเป็นงานใหญ่แต่ว่าในอนาคตจะมีใหญ่กว่านี้อีกได้นะครับถ้าเราเคยเห็นนะครับที่ญี่ปุ่นมีฮาราจูกุอย่างไรในอนาคตเราอยากให้เด็กไทยมีความคิดสร้างสรรค์นะครับเป็นไทยฮาราจูกุก็ได้
โอ้โห
และวันนั้นนะครับก็คือวันวันที่สยามสแควร์จะกลายเป็นพื้นที่ของเยาวชนคนไทยทุกคนที่ได้มาแสดงออกและมีความสุขนะครับระหว่างการที่เราได้แสดงกิจกรรมร่วมกันครับอ่าน
ฟรีหมดเลยครับ
ครับฟรีหมดครับฟรีหมดไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใด แต่สิ่งที่ไม่ฟรีก็คือว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยแหละครับนะ
อือหือ
ดังนั้นแหละครับนะเรามาชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆเยาวชนของเรา และภูมิใจไปกับเยาวชนของคนไทยร่วมกันครับภายใต้นะครับแล้วก็ Matching Global กับนะครับพื้นที่ของ
เยี่ยม
PMCU ครับ
ตอนนี้ผมพาแบรนด์มาเดินแฟชั่นโชว์ครับผม ก็ก็ เออเป็นเกียรติน่าน่าจะวันเปิดตัวครับที่ยี่สิบเก้าก็จะพาแบรนด์ของผมมาเปิดแฟชั่นโชว์ในวันนั้นครับ เป็นแฟชั่นโชว์แฟชั่นใหม่ภูมิใจมากครับ ครั้งแรกที่ที่พี่เข้ามาชวนรู้สึกว่าขอบคุณที่ให้เกียรติผมมากเลยครับ แล้วก็สัญญาว่าจะทำโชว์นี้เต็มที่ครับ มองว่าเป็นแค่แฟชั่นโชว์ไม่ได้เป็นแฟชั่นโชว์ที่รวมโชว์ที่หลากหลายมากขึ้นนี้ครับ ก็อยากฝากทุกคนมารับชมกันครับ
อยากเรียนเชิญนะครับ สยาม J-Show สองศูนย์สองสี่ นะครับ เป็นการร่วมมือกันระหว่าง PMCU นะครับ วิสัยทัศน์ของท่านอธิการต้องขอบคุณมากเลยครับ ท่านอธิการนะครับ
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็เรามีสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการก็คือ Air Asia นะครับ ร่วมกันสร้างสรรค์งานในนี้เป็นผลงานที่ดีที่สุดนะครับ น่าจะเป็นการจัดงานกลางแจ้งที่เป็น Japan Festival ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับ ก็จะพบกับศิลปินต่างๆมากมายในแง่ของเพลงแฟชั่นโชว์จากหลากหลายจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ Art and Toy อาหารเครื่องดื่มเต็มรูปแบบ แล้วก็มีไฮไลท์แลนด์มาร์คนะครับ โตเกียวทาวเวอร์สูง สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ แลนด์มาร์คอุโมงค์โคมญี่ปุ่น แล้วก็เสาโทอิสูง ห้า เมตรนะครับซึ่งมาถ่ายรูปโดยบรรยากาศถนนทั้งงานก็จะคลาคล่ำไปด้วยการตกแต่งรูปแบบญี่ปุ่นทั้งถนนนะครับแล้วก็ศิลปินน้องๆที่จะมาร่วม สาม เวทีหลัก ไม่ว่าจะเป็นเวที J Stage Show Stage และ Nippon Stage สาม เวทีจัดเต็ม สาม วันเต็มๆ มีทั้ง Stage Show Street Show นะครับ สาม วันเต็มๆนะครับเรียนเชิญ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายน และก็ หนึ่ง ธันวาคมนี้ครับ